สาธารณสุขเนี่ยฉีดวัคซีนให้กับชาวต่างชาติด้วย โอ้โหคนไทยยังจะไม่พออยู่แล้วยังจะฉีดให้ชาวต่างชาติด้วยนี่มันยังไงกันนะคะ เรื่องนี้ค่ะมีคำชี้แจงมาจากทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ท่านว่าอย่างนี้ ย้ำเลยบอกว่าแผนการนโยบายการฉีดวัคซีนของรัฐบาลไทยเนี่ยจะฉีดให้กับทุกคนที่อยู่อาศัยบนผืนแผ่นดินไทย และจะเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจค่ะ ถ้าไม่มีข้อห้ามก็จะได้รับการฉีดทั้งหมด เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ประเทศอ่า ต้องฉีดอย่างน้อยนะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร ซึ่งจากการคำนวณแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็มีข้อมูลออกมาแล้วว่าปลายปีนี้เขาจะฉีดให้ได้ ห้าสิบ ล้านคนใช่ไหมก็แต่ว่าในปีหน้าก็จะมีการฉีดต่อให้ครบ เจ็ดสิบ ล้านคนนะคะ โดยจะเป็นคนไทย หกสิบเจ็ด ล้านคน คนต่างชาติ สาม ล้านคน หลักเกณฑ์เหมือนกัน ไม่มีใครฉีดก่อนฉีดหลัง ก็คือมีการลงทะเบียนแล้วก็จองคิวฉีดนั่นเองค่ะ
กักตัวไม่กักใจ สู้โควิดไปด้วยกัน